มะม่วงมหาชนกนะครับ วันนี้มา ห่อมะม่วงนะครับ กันแมลงวันทอง นะครับ ลูกใหญ่แล้วครับ ลูกโตแล้วครับรากดินก็มีเลยเนี่ยสวยๆผิวสวยๆเลยครับ นี่ วันปีนี้เป็นต้นเดียวครับ ก็พอได้กินอยู่นะ เนี่ยประมาณ รวมๆแล้วก็50ลูกได้นะครับ ติดหมดแล้วครับ ไม่มีร่วงแล้วครับ นี่ฮะ มหาชนกครับ มหาชนกหวานๆนะครับ ลูกจะใหญ่กว่านี้อีกครับนะครับ นี่นี่นี่ โอเคครับผม เดี๋ยวทำการห่อก่อนเนี่ย ต้นไม่สูงครับ ประมาณหัว แต่ดก ดกมากครับ ได้กินทุกปีครับ กันแมลงวันทองนะครับ โอเคครับผม หวานเจี๊ยบ ห่อเรียบร้อยนะครับ นี่ครับ เสร็จเรียบร้อย นี่เลย นะครับ ปลอดภัยจากแมลงวันทองนะครับ นี่เยอะแยะเลยครับ มันเหลืออีก2ลูกก็พอดีถุงหมดพอดี เดี๋ยวรอบหน้ามาห่อใหม่